เขาคือ
ไอ้คนที่ไม่รู้จักไม่มี
<laughs>
อ่ะอย่างงี้ถ้าเป็นสมัยก่อนรู้จักกันแทบทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักถ้าวงการรถกระบะ
เพราะเขาคือต้นกำเนิดของ
กระบะดีเซลครับ อ่าทีมชบา
นั่นคือแก๊งกวน
ทีมชบาครับชบาไทยแลนด์
ทีมชบานี่และเป็นทีมเดียวที่ไม่ใช่มีเฉพาะในกรุงเทพมียัน
ทั่วประเทศครับมีทุกภาคครับภาคใต้ภาคเหนือตะวันออกตะวันตกมีหมดครับภาคกลางด้วย
ต้องบอกก่อนว่าเวลา
อ่า
meeting ทีนี่โอ้โห
ก็อลังการครับต้องสนามอย่างเดียวเลย
มันมีโต๊ะจีนมันต้องมีแข่ง drag มันต้องมีเปิดรุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องต้องบอกว่าอย่างนี้พี่อาจสมัยก่อนอ่ะรถกระบะกลุ่มอ่ะก็มีเยอะนะ
ครับผม
ไม่ใช่มีเฉพาะชบานะ
ครับ
ก็มีกลุ่มยีราฟกลุ่มสมาคมเยอะแยะใช่ไหม
เยอะแยะใช่มินิทัก
ยังไม่สมัยก่อนเขาเล่นตั้งแต่ปั๊มสายอ่า
ใช่เล่นแต่ปั๊มสายแล้ว
นี่รุ่นแรกเลยมันต้องปั๊มสาย
ใช่ครับ
รุ่นนี้ต่อ
ใช่ใช่ใช่
บกต
ใช่
เออต้องไม่ให้รุ่นเขาไม่รุ่นจริงๆแล้วมันต้องไม่ใช่ King Drag มันต้องเป็นบอกว่า
บุกเบิกเลยฮะ
แล้วเอ่อ The Truck แน่
ใช่เดี๋ยวทักตั้งแต่คลองห้าเลย
นี่เรา อืมโชว์รถก่อนเราไปโชว์เยสอินดิสโอ้โหเทียเก่าวะ เรียบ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 รามอินทรา
เด็กรุ่นใหม่คือคืออะไรวะเรียกที่
คนเออ เยเยอินดิสคือใครวะ
คืออะไรวะ
แม่งแต่
อย่าอย่าไปบอกเลย
เยรุ่นปั๊มปั๊มสาย
เออปั๊มสายใช่เอาเอา
โอ้โหสมัยนั้นแล้วก็เริ่มมาดีเซลก็เริ่มพัฒนาเนาะเริ่มมี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
common rail เริ่มมีต่างๆอ่า
ใช่ใช่
คำว่าชบาเนี่ยมีตั้งแต่ปีอะไร
โอ้ย ผมก่อตั้งมาก็ ยี่จะยี่สิบปีแล้วนะ
มันมาจากอะไร
เออชบามาจากอะไร
มัน ผมก็ไม่ได้มาจากอะไรหรอกแค่คิดว่าคือทีมรถแข่งส่วนใหญ่อะเขาจะแบบ ชื่อภาษาอังกฤษ
อ่า
ภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เราคนไทยต้องชื่อภาษาไทยดิ
ก็
และหาคำไม่ต้องยาวเอาคำ
มีคำอื่นนอกจากคำนี้ไหม
จริงๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะทีมชบาเนี่ยจะชื่อโทโต้ก่อน
Total
อ่าตอนแรกคือเป็นเป็นกลุ่มน้องก่อนตอนแรกที่ที่สร้างขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มาหาผมว่าเฮ้ยพี่ช่วยตั้งชื่อทีมให้หน่อย
อ่า
อ่าผมก็เลยว่าเอาเอาตัวเป็นหนังสือไม่ต้องเยอะ เอาจำง่ายๆ
ง่ายๆ เรียกง่าย
อ่าแต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับรถเลยอ่ะ
ๆไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยวจริง
เออไม่รู้ ไม่เกี่ยวจริง
ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรถเลย
อ่า
อ่าเอาสามคำจำง่ายๆเลย
ๆชื่อว่า
สามตัวจำง่ายชื่อว่าชบา
ชบา
และ
อ่า
เริ่มแรกเนี่ยมีทั้งหมดกี่คันเริ่มแรกเลยใหม่
เริ่มแรกมีอยู่สิบกว่าคัน
สิวะครับ
ๆนั่นใครบ้างมีใครบ้าง
ใช่ โอ้โห มีก๊อฟ ใครวะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนึกก่อน <laughs> จำไม่ได้หลายหลายคนเยอะ
ล้มหายตายจากกันไปละ
ตามตามตัวเจอไหมตามตัวเจอกันไหม
แล้วก็มี มีตามตัวได้อยู่ก็รู้จักกันอยู่ใช่ใช่ใช่
บางบางบางท่านก็เจอบางท่านบางท่านก็ยังอยู่
อ่าบางคนก็ล้มหายตายจากบางคนก็ไปผันตัวไปทำอย่างอื่น
ก็ ก็ใช่ไปทำอย่างอื่นมีครอบครัวมีอะไรไป
อ่า
อ่
อ่า
ซึ่งผมซึ่งผมมาดูแลขึ้นมาดูแลเพราะว่า
า
น้องเขาเหมือนกับว่าเพราะเพราะเวลารถเข้าเยอะอย่างเงี้ยมันจะดูแลยาก
โอ้ย control ยากมากเลยนะ
ใช่สมัยก่อนเนี่ยซื้อติ๊กเกอร์ไปไม่รู้จักกันหรอก ไปสนามอยู่ตรงนู้นตรงนู้นสองคันตรงนี้สามคันไม่มารวมเป็นกลุ่ม
อ่า อ่า
อ่า ก็เลยตอนนี้จัดตั้ง
อ่า
โซนขึ้นมาแล้วให้ผมดูแล
อ่า
แสดงว่าเริ่มแรกชบาเจ้าของไม่ได้มีคนเดียว
ไม่ใช่มีคนเดียวเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
มีหลายคน อ่าไม่กลุ่มคน
อ่ากลุ่มกลุ่มหนึ่ง
แต่เราเป็นพี่ใหญ่
ใช่เป็นพี่ใหญ่ในกลุ่ม
ก็ก็ก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดเลยแหละ
ใช่ก็ต้นกำเนิดยุคแรก
โอ้โหแล้วแล้ว
ยุคเขาไม่เรียกยุคแรกเลยทีมผมอะ
แล้วก็
ครับ
มาแยกเป็นภาคอีก
ใช่
ใช่มาแยกเป็นภาคแล้วมาแยกเป็นจังหวัด
เป็นตะวันตะวันออก
เออ ใต้
มีมีประธานภาคดูแลภาค
เออ
มีหัวหน้าจังหวัดดูแลจังหวัดอีกทีหนึ่งครับก็แยกออกไปอย่างนี้เพื่อที่ดูแลง่าย
รู้สึกมี run number ด้วยนะมี run number ด้วย
ใช่ run run number นี่คือผมเป็นเป็นทีมแรกที่ run number นะ
เออ
เป็นทีมแรกเลย
ทีมแรกในประเทศไทยเลย
ใช่ที่
ใช่
run number เพราะว่าที่เรา run number เพราะว่าเราอยากได้รู้ว่า number นี้คือของใคร
เออ
เผื่อไปสร้าง
และมีสติกเกอร์เนี่ยจะมีสีของโซนของภาคด้วย
อ่าชบาลูก
อ๋อ
จะได้รู้ว่าเอ้ยพอเจอปุ๊บอันนี้สีน้ำเงินนะภาคกลาง
ชบา ชมพู่ เออ
อัน number อะไรดู number อันนี้เป็นของใครอ่าเรารู้เลย
อ่า แสดงว่า เยอะจะไปสร้างปัญหาใช่ไหม
ใช่อันนี้มีส่วน
เอาเอา เอาที่พูดเล่นนะเนี่ย
อันนี้มีส่วนเพราะว่าเราเราเรากลัวมีปัญหา
อ่า
เพราะว่าเราถ้าเราติดสติ๊กเกอร์คำว่าชบาอย่างเดียวเนี่ย
อ่า
มันจะเหมารวมหมดเลย
ใช่เสียหมด
เคยมีปัญหาเคยมีปัญหาแล้วเราเคลียร์ได้เพราะว่าเราตามตัวเจอเราดึงคนของเรามาขอโทษ
อ่า
ก็จบคือเคลียร์เราเคลียร์ได้
อ่า
ไม่ใช่ให้เขาด่าว่าเราเป็นพวกขยะสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
เออเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนแว้นนะ
เออ
อ่า
เนาะแว้นก็จะแบบ
ผมมีทีมผมมีกฎมีระเบียบ
control ยาก นี
อ่า
่
ที่ชุมชนห้ามซัดรถห้ามเบิ้ลรถ
เบิ้ลอ่า อ่า
โรงพยาบาลโรงเรียน
อ่า
เออไม่ได้
ไม่ได้นี่เป็นกฎ
เฮ้ยเอาอยู่เหรอเอาอยู่ร้อยพ่อพันแม่เลยนะ
ใช่ครับทุกคนเอาอยู่ครับ
แต่ว่าบางจังหวัดก็เห็นออกงานสังคมช่วยสังคม
ใช่ครับก็ช่วยช่วยด้วยทำบุญทำอะไรไปหมด
เอ้ยบาง สมาชิกมันมีทั้งโรงงานมีทั้งคนมีตังค์
มีทุก มีมีทุกระดับชนชั้น
เลือกปะ
ไม่เลือกครับเลือกแค่ว่า
ขอขอแค่ว่าอะไร
ขอแค่ว่าให้ความสำคัญกับทีม
อ่า
มี meeting มา
อ่ารถเก่ารถใหม่ไม่เกี่ยว
อ่า ไม่เกี่ยวรับหมด
รับหมด
ครับ
รถเก๋งได้ปะ
ได้รถเก๋งก็เข้าได้
เพราะมีรถเก๋งใช่ไหมตอนนั้นก็มี
ใช่ตอนนี้มีมอไซค์แล้วด้วยมอไซค์ก็คือเด็กที่เล่นรถเก๋งรถกระบะนี่แหละ
โอ้โห อ่านั่นแหละมันก็
ก็มีมอไซค์อ่าเพิ่มขึ้นมา
แต่ว่าแต่ต้องต้องต้องยอมรับว่า
ครับ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยกลุ่มขับต่างๆมันเล็กลงถูกไหม
เล็กลงใช่ครับ
ชบาเล็กลงกับเขาด้วยไหม
ก็นิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่
ก็ห่างหายไปหลายหลายภาค
ก็มีเข้ามีออก
ก่อนในชบาเนี่ยถ้าพูดถึงชบาเนี่ยจะพูดถึงสาวๆชบาแต่ละคนนี่
ใช่เอ่อ
ไม่รู้สึกแต่ละคนนมโตทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยว
ใช่
มิมิชบานี่ก็คือเป็นเป็นสาวๆในกลุ่มหรือเปล่าหรือว่าแก
ก็ได้หมดไม่ว่าใครก็ได้สาวสวยคนไหนก็ได้มาสมัครแล้วก็มาประกวดมีรางวัล
แต่ว่าสาวชบาเนี่ยที่มาอยู่ในกลุ่มชบาเนี่ยเขาเล่นรถด้วยนะเขาไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่แบบว่านมใหญ่หรือว่าแค่สวยเซ็กซี่นะ
มีมีมีใช่ครับมี ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่แค่นมใหญ่อย่างเดียวอ่า
อ่าอย่างหมวยอย่างเงี้ยอย่างไอ้เจ้าหมวยอะนะอ่าไอ้หมวยเล่นรถด้วยไอ้หมวนทำรถด้วยหมวยแข่งรถเองด้วยอ่าไปฝนอีกอ่า
มี อ่าใช่ใช่แต่ก่อน ใช่ ใช่ปลายฝน อ่าก็ยังอยู่ปลายฝนก็ยังอยู่
เจโออย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมหลายคนก็ยังเขาเรียกว่าเป็นตัวขี่ด้วยเป็นเจ้าข่องสำนักด้วย
อ่าใช่ ใช่ ใช ใช่ครับ
นี่ต้นกำเนิดผู้ผลิตนะเนี่ยผู้ผลิตเลยนะเออ
อ่าเนี่ยต้นกำเนิดชบาเลยแต่ว่าวันนี้เรามี สมาชิกอีกหนึ่งท่านชบาที่แบบประสบความสำเร็จในวงสังคม
ครับครับ
ที่พี่อ่านอยากจะแนะนำ
ก็เป็นนุปังเวอร์ครับ
อ่าไปเดี๋ยวไปหาพี่ตุ๊กกัน
ไปปั๊มปั๊มสายแล้ว ได้ครับไป
คนเนี้ย คนเนี้ยทำไมมาบอกประสบความสำเร็จ
เข้ามา
ทำไมบอกประสบความสำเร็จที่สุด
ก็เขาเก่งอ่าดีหลายอย่าง
แล้ว
ไม่ได้เก่ง ฟลุก
คู่ก็คู่ก็ดีคู่เขาก็ดีอ่า
เออใช่ใช่เฮ้ยต้องบอกว่าเขา
คู่เขาก็ดี
เขาเล่นรถมาตั้งแต่สมัยปั๊มสาย
ใช่
ใช่ ๆ
รถมีกี่คันตอนนั้น
ตอนนั้นมี ก็มีคันเดียวแหละ คือคันนี้แหละ เริ่ม เริ่มต้นจากคันเดียว
แล้วก็คันนี้เก็บไว้จนตายเลย
ใช่ คันนี้เก็บเลยก็คือมันเป็นรถที่แบบทำมาหากินกับเรามาด้วย
โอ้โห
แล้วก็เราก็เคยคิดจะขายเหมือนกันแหละอาบุกเบิก
บุกเบิกบุกเบิกบุกเบิก
เคยคิดจะขายเหมือนกัน แต่เรามีความรู้สึกว่าเสียดาย
เป็นรถครูเป็นรถครู
ใช่ เราก็เลยแบบไม่ ไม่ขายเลยดีกว่า
เนี่ยส่วนใหญ่เก็บเนี่ยจะรุ่งทั้งนั้นเลย
ครับ
อ่า
ครับ
แล้วถามหน่อยเป็นไงประสบความสำเร็จในที่นี้ ด้านไหนมั่ง
ด้านไหนเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ตัวเราเองก็ไม่รู้ ต้องให้คนอื่นถาม ต้องถามคนอื่นไหม
เออ
<chuckles>
ที่สุดละธุรกิจ
อ่าธุรกิจ
เออ
ธุรกิจก็
เรื่องการทำรถ
อ่า
เขาก็ทำรถที่แบบว่าโอ้โหต่อยอดโอ้โหทุก
อ่าใช่ สุดสุดสุด
ครับ
ตั้งแต่สี่ล้อกระบะ
อ่า
อา
รถยนต์รถ
แล้ว มอไซค์
มอไซค์อ่
ใช่อ่า
แต่มอไซค์นี่แอบเอาเครื่องไปไว้นู่นนั่นนี่
า
มอไซค์แต่งเป็นล้านใช่ไหม
นู่น
ใช่
เฮ้ย
อย่านะโทรศัพท์
มันเป็นความลับ มันเป็นความลับของทางราชการ
ช่างเฮงคะหมดไปเท่าไหร่คะ
ไม่เท่า ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร
แรกเริ่มเข้ากลุ่มชบา
ครับ
ช่วงแรกๆเลยไหมครับ
คือก็เพื่อนเขาตั้งทีมมาตั้งนานแล้ว แต่เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วครับ
เพื่อนไง
แสดงว่าเรา
เพื่อนพี่อั๋นครับ
อ่า
ฮะ
ทำไมเห็น
รุ่นรุ่นเดียวกันเลยไหมครับ
คนละรุ่นครับ นี่แก่ครับ นี่ผมอ่อนกว่าเยอะ
โอ้ ยบ่งบอกเลยว่า
อา นี่ก็จะเป็นรุ่นพี่กว่าครับถ้าถ้านับตามอายุ
อ๋อครับ
ทำไมถึงอยากเข้าชบาเพราะตอนนั้นกระแสมาแรงเหรอ
เป็นรุ่นพี่ โอ้โฮคือมัน มันก็ไม่ได้เชิงว่าอยากเข้านะ แต่มันเหมือนกับมันอยู่มาด้วยกันน่ะ
มันต้านทานไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ คือมันอยู่มาด้วยกันตลอด เป็น เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเราเป็นเพื่อนมาตั้งก่อนที่จะมีทีม
ผูกพันผูกพันผูกพัน
เอาเหรอเป็น
ใช่
ใช่
เพื่อนก่อนเลย
เราแข่งรถกันมานู่นนั่นเถื่อนอะไรก่อน สมัยก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าหลัง
อาเราอยู่
เล่นอักทรง
ถนน
ด้วยกันมา
อักษะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อ่า
จนเขามาตั้งทีม
เนี่ยแหละที่จับจับเด็ดจับได้แล้วเนี่ย
อ่า
จนเขามาตั้งทีมกัน แล้วก็ เออ งั้นก็อยู่ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงปัญหาจากที่เจอตั้งแต่รุ่นแบบยังคนน้อยๆจนมาคนเยอะๆเจอปัญหาไหม
ไม่มีไม่มีปัญหาครับ เพราะผมไม่เคยเข้าไป
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ ก็คือ
ไม่เคยมาเข้ามารับรู้ปัญหาเลยเลย
บางทีก็ มันก็มีบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ อะครับ ตามเด็กยุคตามสมัยอะ
อ่
อ่า
ครับ แต่เราก็ช่วย
า
ๆ กันดูไป
ก็ดื้อบ้างอะไรบ้าง
ใช่
ไปจอดก็เบิร์นกันบ้างอะไรกัน
เออ
อาบางทีเด็ก
บ้าง
จาก
ก็อาจจะนี่นู่นนี่นั่นอาสนุกสนานตามว
สนุกสนานนะแบบมาเจอเพื่อนน่ะ
ตามประสาเขาอะครับตามเด็ก
นานๆเจอกันที
จากวันนั้นถึงวันนี้เห็นพัฒนาการวงการดีเซลเป็นไงมั่ง
ดีครับ ดี เขาก็คือเขาก็มาเรื่อย ๆ จากที่แบบรถที่แบบว่า อุ๊ย แค่แต่งแล้วก็มานั่งคุยกัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะมาแบบเนี้ย
มีครอบครัว
มีครอบครัวมีด้วย
เออเอาลูกม
แล้ว
ใช
า
รถก็แบบแต่งกัน
่
ใครใครอยากคุยเรื่องอะไรก็คุยไป
สวยขึ้น
ใช่
ใครคุย
ใช่
แต่ปุ๊บ
เมียมาคุยเรื่องแม่บ้านก็คุยไป่
ใช
อ่
ใช่
เพราะว่า
า
เมียเขาก็รู้จักกันด้วย
อ่าเหมือนเราไป
ใช่ครับใช่ครับ
meeting ต่างจังหวัดด้วยเนาะไม่ใช่เฉพาะในในใน
ใช่มีใช่ใช่ก็มีครับต่างจังหวัดก็
ใช่ๆแล้วก็ไปทั่วหลายภาค
ใช่
ทั่วทุกภาค
อืมแล้วธุรกิจก็เอื้อเอื้อกันด้วยนี่
ใช่ครับ ธุรกิจก็
ใครมีธุรกิจตัวไหนมาแลกเปลี่ยนกัน
อ่า
ใช่
อ่าเนี่ยทำมุ้งทำอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ช่วยเหลือกันอ่าไปบริจาคก็จ้างผลิตอะไรเงี้ยเห็นบอกอันนี้ทำขนมปังก็ใครจะไปเลี้ยงทำบุญก็ช่วยกัน
ก็คอยช่วยเหลือกัน ครับ
มึงก็บอกเขามึงทำสติกเกอร์
เออ <laughs> อันนี้นะต้องบอกก่อนว่าเราเห็นตั้งแต่ต้นกำเนิดที่เขายังไม่มีอะไรจนวันนี้ธุรกิจเขาเป็นพันล้าน
อุ๊ย ไม่ถึงหรอก <chuckles>
โอ้ ย
คาดิลาเก
มีกี่สาขา
มีทั่วประเทศครับ
เห็นไหม
มันเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหม
<chuckles> เป็นแฟรนไชส์ทั่วประเทศครับ
อ่าเป็นแฟรนไชส์ทั่วประเทศ
เห็นไหม
แล้วก็เราก็จะวิ่งออกงานใหญ่ ๆ งานระดับประเทศตลอด
ล่าสุดนี้อะไรนะอะไรขิง
เอ๊ย ไม่ใช่สิ
ยังเหรอ
ถ้าเกิดกับเซ็นทรัลหาดใหญ่
หาดใหญ่
อ่า น้อง ๆ ก็จะมีแต่ง แต่ละคนก็จะมีอาชีพเขา
จริงรถคอกรถตู้ทึบอะไรก็มี
ใช่
อ๋อก็มีอยู่ในทีมเหมือนกันใน
มีอยู่ในทีมหมด
ใช่
ชบาไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นรถกระบะ
เลยใช่ ไม่จำเป็น
ใช่
รถบรรทุกอะไรได้แต่ขอให้เป็นรถแต่ง
อ๋อ อ่าอ๋ออืมก็อย่างที่บอกไม่แต่งนี้
อ่า
ให้มีใจชื่นชอบในรถแต่ง
ใช่
อยู่กันเป็นกลุ่ม รักกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ช่วยเหลือกัน
อ่ะ
ช่วยเหลือกัน
ให้พี่อ่านกับพี่นุฝากเลย ฝากถึงคนที่อยากจะเข้า
เอ้ยมาอยู่ชบายังเปิดรับอยู่ไหม
ชบา ณวันนี้ เออ
ก็เปิดรับตลอดครับแต่ว่าต้องมีเวลาให้ทีมแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เออ
อ่า
แล้วถ้า
เวลาให้ให้คำว่าเวลาให้ทีมเนี่ย
คือยังไง
คือยังไง เดือนละครั้งเดือนละสอง
ก็ ไม่ก็มี meeting ก็มา
อ่า
สามถ้าไม่มาไม่มาไม่เกินสามมาเกินสามครั้งเออมาไม่
ไม่ถึงสามครั้ง
มาขาดสามครั้งก็ตัดออก
ไอ้เหี้ยมาค่ะเราค่ะเหมือนเหมือนไม่โรงเรียนเลยเรียกชื่อ
มีเช็กชื่อด้วย นี่ก็ นี่ นี่ก็โดน นี่ก็โดนลากมาเหมือนกัน ถ้าไม่มา มัน มันตัดออกจากกองมรดกเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นมางานเพราะนางไปนี่ไปขายขนมปัง
<chuckles> เราก็จะส่งรถมา
ถือ
มาร่วม มาร่วมกับน้องๆ
ถือว่าเขารักกันดีนะ
ครับ
ถือว่าชบานี่เหนียวแน่นแล้วรักกันมากเลยนะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะชบานะคะคุณหลานนะพ่อโน้นะเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปอยู่กับลูก เพราะเดี๋ยวจะต้องลงใต้อีกแล้ว ใช่ครับ
ครับ